อีแม่เราสิให้สมภาคไปอัน ปากถึงใจแล้วนั่น ได้สิบธงพี่น้องจะมาได้เบิ่งข่อย
เออเป็น
ตา
เป็นแล้วเป็นแล้ว
สิหาได้เลยเด้อ สามสิบพันได้อยู่ประมาณบางเรื่องค่ะสิเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ในตัวของเฮาเนาะแล้วก็สิเอาไปให้ซาป้ากับไผก่อนแม่ ซาปี้
เช้าปีใหม่
เออซาป้ากับซาปีใหม่เนาะพี่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี NongLat อื้อขอบใจเด้อ
เอ้ย มื้อนี้อันคันเองเลยยายเองอีกแล้วฮะเอ้ยแล้วก็ซิมเลยพี่น้อง
บอ ซีมให้พี่น้องมึงเลยเนาะ
เอ้ยเอ้ยดีใจเด้อันโมบอกโมหยอกว่าแซ่บว่า
<laughs> ว่าท่านได้กินครับ <laughs> แบบบ่อวยเนาะ
เออเอาแบบว่าอวย
เอาแบบเรียวๆเด้อเด้อพี่น้องบ่อวย
เดียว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 
อืม
ไหน
ปาดแบ่งหรือวะนี่
แบ่งนะแซ่บแซ่บ
แบ่งแล้วพี่น้อง นี
ไปหาปูไป
่ สบายดีเด้อพี่น้องเด้
เออ สบายดี
อ
มันก็ชิมเลยเด้อ
ปา
ไปก็ไป
ด แสอยู่บ่
สิบคนมีหนองปลารักผู้เดียว
เป็นอะไร
แม่น
คือสีหน้าหยงๆไว้อ่ะ
โอ้หน่วยดิ
ปาด
อืม รส
แอด
แบบบ่ต้อง
มันเป็น
มาหลายเด้มันต้องแบบทักมามันจังสิฮู้ว่า
ปรุงเพิ่มเนาะ นี่ แม่แล้วก็คนเดคนเดคนเด
อืม
พอกินอยู่บ่แม่
กูบ่จักสิเลือกนับเนาะมันหลายคน
อืมเสียเมืองเมืองเอ้า
เป็นพันคน
กันบ่เกลือกันเลย
ของข่อยได้อยู่ถึงอะนะ
คนเข้ากันเบิดอ่ะ
ว่ะ
อืม เข้ากันเบิด
นี่พี่น้อง
ไปพี่น้องคลิปนี้สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้
อืม พอดีเพราะ
พอดี
อขอบใจ
ว่า
เดี๋ยวเนาะ
เด้อขอบใจไอ้บุญ
ของซาหน่อยแล้วก็อยากจางๆเด้เพราะว่าเราใส่น้อยของข่อยก็ใส่นัวพอดีเข้ากัน
หลายๆที่มาส่งซุปเปอร์ซันนี่ขอบใจ อ่า คือคริส
ขอเอาเกลือใส่อีกก็เป็นนัวอืม
บ่
แล้วก็
แม่นถ้าว่าเฮาเฮ็ดจางแล้วมันสิส้มไว
นี่อีกสองร้อยบาทเด้อขอบใจหลายๆขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อไอ้บุญเด้
เฮาเฮ็ดนัวพอดีแบบมันหลายแล้วเฮาต้องกินหลายมื้อสินะ
อ คุยกันต่อในอันนั้น
น้องรัฐเคยเฮ็ด
ในแชทก็ได้
เฮ็ดจางแล้วมันส้มแบบมันส้มเฮาแก้บ่ได้หั้นนะ
คุยต่อ เจอกันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบายบาวคุกกี้เด้อ
เฮ็ดนัวมันบ่เป็นหยังพี่น้องพอดีมันอันนี้
ซียูช็อกโกแลต
เพราะว่าอากาศมันร้อนคันอากาศหนาวเราต้องเฮ็ดจางไว้เพื่อมันเป็นไว อากาศร้อนนี่เราต้องเฮ็ดนัวๆไว้
อืม
พอดีมันจังได้กินหลายมื้อพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องป้องปายเนาะ
ป้าแบต
ไปเอา
อันนั้น
ข่อยตัวสิเบิร์ด
แนวมาหายก็หายไว้พวกเจ้าสิเอาเมื่อ
นั่นนี่
ใส่เป็นธงอันนั้นบ่
เมื่อใดสิเมื่อเออเอาธง
ใส่ธงแล้วก็หายไว้เนาะเออ มื้ออื่นนี่แหละถ้าติตากว่าสิเมื่อนำกันมื้ออื่นว่าซั่นแม่น
สิเมื่อนำกัน
เดี๋ยวอันเฮาสิไปหาธงมาให้อีแม่ก่อน
เมื่อใดสันสิได้
ฮะ
สิได้เอาปลากิน
จักมื้ออื่นบ่ น่าจะมื้ออื่นเช้ามื้ออื่นสวยนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวไปหาธงมาให้อีแม่เราตักไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
อืม
เพราะว่าอากาศมันร้อนแรงเดี๋ยวมันสิส้มไปหลายกว่านี้หั้นนะพี่น้อง
ยา อืม
ไป ใช้อีกแล้ว <laughs> นัวเลยแม่เอ้ย
เนาะเดี๋ยวบ่
อืม หากใส่มันก็แฮงแสบได้เป็นนัวนี่พี่น้อง
บ่บ่อยากให้
คอยรสมากเป็นนัวแต่หัน
โอ้ไว้อืม
แต่ว่าอัน แม่ย่าคอยเราบ่มักกินแป้งนัวอันนั้นเนาะ
บ่
ผู้เฒ่าแต่เขาบ่มักกินแป้งนัวพอใส่หลายเฮ็ดกินให้เรานี่เราหายหายเด้อฮะ
อืมแม่
บัดคอยนั้นใส่เป็นบวงพุ่นนะ
แม่นหั้นแหล้ว
ไปเดี๋ยวไปหาธงก่อนพี่น้อง
เอายังหลายขนาดสวนจะโกอยู่ เอาไว้ตู้เย็นนะครับ
แม่เรายืมใส่เลยพี่น้อง
ยืมไปได้เลย
เอา กระตากเขาสิมัดแม่เราสิแบ่งให้
โจมึงแนมทางแล้วโจกูตีลูกโจเลย
พอดี สามธง
โอ้กูลืมไปกูถ่ายคลิป
สามคู่เนาะอลิต้าแล้วก็ไอ้ซีกับสนอยกับน้องดัดกับไอ้แซง
บ่ จามบ่
สามสาม
สามคู่
จะต้องยิบจะสิแม่เอาเอาทั้งเด้อ แบบหนึ่งเด้อนี่มาจอง
อืม
เออ ยิบแบบเอาป้ายให้เขาก่อนสิ โอ้ยไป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  มันจะสิบอก
แต่ที่ลงดอกในรอบเนี่ยเนาะ
อ้าวบัดนี้ เอาแบบเอาป้ายมันเข่าก่อนมันจะสิเข่า
อืม
อืม
ดกจังไดสิลงหัดดก
ก็มีคนอันหัวใจอยู่ปากเซ่บอก
จ้างเป็นใหม่ๆลงอยู่ผัวป่วยอยู่ผัว
บริฝากเขาบอก ตรงนี้แล้วเนาะ
ปานปานปาน
สาวๆกะบ่อยู่เนาะพวกไอ้เถิงไปเฮือนไอ้ดอนพี่น้อง เดี๋ยวแต่เฮาเฮาสิไปน้ำดังกับสติเจ้าอาแล้วก็เบาซุก
เอา ไปให้บ้านดอนเห็นไหม
เออเนาะ ใส่ถุงคือกันบ่
อืม
สิอันนี้แม่เราสิให้สมภาคไปอัน ปากลูกชายเด้อนำ
อืม
อื่นในเมื่อผู้ที่สมแป๊ดๆสมผู้ดี
อืม เขาตู้เย็น
กันผู้ใดมักสมแห้งก็ ป้าไว้นอกอีกคืนหนึ่ง
โอ้ยบ่มันก็แห้งแล้ว
บ่
อืมเอาเขาในดก
อืมคอยมักสมแบบสมจี๊ดๆมันแบบเออ
บ่บ่ เออ
มักสมแห้งๆมันแบบกินแล้วสะใจ
อันไหนเขาบ่มักแบบคมเขามักสมคือกัน
นี่พี่น้อง บ่
คมเขาบ่มักแบบคมสมพันหนึ่งเขาบ่มักเขามักแบบสมเลย
เออ
สมแบบสมแห้งๆรสนะ
สมเด้ออีกก็บ่มีผู้กินเด้นะ
สมแห้งเนาะ
บ่
สมจนใบสีแดง
สมจนแบบกินแต่กะแดนแดนน้ำประทัน
อืม
จะสิสะใจพี่น้องเอาสองสี อย่ามันขาด อืม กระทุงซ้ำนี่อยู่อันนั้นตลาดนี่ เก้าหาพันคนได้นี่
บ่
แม่นเขาหายแล้วเขาแบบย่องย่องบ่ให้มันแน่นค่ะนะ
ใช่เหืออยู่อันนั้น
อืม
นั่นมันเนี่ยมันเสียม่วนม่วน
สามหาสามสิบคนได้เดียว
อืมแม่น
เคยอันขายน้ำแม่ตั้งแต่ทุง
เขามาฟิวเมืองบางเวีย
ทุงสองพัน
โขกธรรมศาสตร์
นี่พี่น้อง
อ๋อ
ไปหยุบสิ อ๋อพี่น้อง ไปสามแกง ก็เกือบเต็มว่ะเพียงนี้เนาะ
อืมอืม
ประมาณเด็กสิบสี่เนาะ
อืม
ครึ่งหนึ่งตัวเฮาขันกับบ่าวซุกไปเบิ่งคลิปขันอ่าสองบ่าวซุกเด้อพี่น้อง
โหเป็นโห
NongLat ขันกับบ่าวซุกสองคน
เอาอีกบ่ใส่อีก
ใช่อีก
มันบ่เต็ม
นั่นแหละแต่เต็มแล้วมันก็สิมัดบ่อยากได้อีเด้
อืม
อันเคยบ่แบบอันอีหยังก็ไปซื้อแบบว่าย่านเขาเป่าใส่
ไป หนีเลย
อันนั้นนะเป่าให้มันปุ่งนะ
อ๋อ
เออ
คุณ
แต่เคยขายแล้วก็มีเขาหนึ่งแล้วมาอันนั้นมาถ่วงแบบบ่แม่นจะเอาปากเป่าทงบ่มันจังปุ่งว่า
แรงมากเลย
บ่ <laughs> เออ
ซั่น
เสีย
ป๊าดแม่คอยเด้อว่าอันไผสิมารู้เป่าเป็นสิบเป็นสาวทงอันนี้
บ่เออ
ผู้ดีลมเบิด
บ่เคยแนวนั้น
ว่า
หันหัดหัดอยากมัดหันมัดบ่เป็น
ให้มันปุ่ง ว่า
อืมแต่ว่าเขามัดจังได
เออ
จังมัดเป็นหัดให้ตัวเองมัดนี่บ่เป็น
สบายดีอ่ะอันนี้แม่น Facebook สาวปีบเด้อสาวปีบแล้วค้นหา
เคยแบบ อัน
Facebook เจ้าแล้วมันบ่เห็น
คล้ายๆแบบคนเขาอยู่ไร่อยู่สวนนี่แหละเขาแบบ
อืม
น่าจะหาดบ่เป็นนำได้เขามาถ่วงแบบบ่แม่นจะเอาปากเป่าทุงบ่มันจึงปุ่ง
อืม อืม
คันไปเอาปากเป่าปานน่ะพอดีดมเบิดก่อน
<laughs>
มักได้หลายทุ่งเลยขายกับมื้อนึงก็บักเป็นร้อยทุ่งพู้นแหละรวมทั้งสมผักสมหมูสมปลา
เออ
ขายพวกสมอาหารซีกเด้
อืม
คันไปดูเป่าเนี่ยนะพอดีลมเบิดแต่เป่าบุญเป่ายังบ่อยากหลอดนะ
อืม
ให้มันปรุงเราก็ต้องพับปากมันจังซี้พับปากมันลงจังซี้แล้วก็ยุ้มเข้าสองข้างจังซี้มันก็ปรุงเลยถ้าหับยุ้มเลยมันก็สิบ่ปรุงปานใด
อืม
อันนี้มันแบบนี้มันก็ปรุงเลยพี่น้อง
มัดบ่เป็น
บางคนเขาก็หัดหัดบ่งามแต่ถ้าเล็บมือยาวนะมันสิเฮ็ดยากหน่อยหนึ่งแต่NongLat น่ะซีนแล้วเล็บมือสั้นนี่เฮ็ดเวียกบ่อยาก
ขอบใจเด้อน้องตีบน้องอา
เป็นปานใด
บ่เป็นหยัง
ซื้อเพิ่มอีกเนาะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้อง
มึงมาเพิ่มก็ซื้อน้ำอีก คะแนนอาเข้ามาหากันนะ
เด้สิห่อถุงซูชิเด้
คนรัสเซียหางยาเขียวครั้งเดียวอุ้ยยังก็ตายแล้ว
ของอันนี้ของเจ้าก็ได้สิบ่อันนี้ไว้บ่ใส่ถุงไว้บ่หรือว่า
หมู่เจ้าบ่กินบ่เฮ้ยบ่เอาไปบ่กินบ่มื้อแลงนี่สิกินอิหยังสิกลับมากินข้าว
ว่าสิไปขายมื้ออื่นแล้วก็คือสิบ่ได้ไปแล้วเพราะว่ามันเป็นงานบุญบ่มีแนวงาน
ย่าน เดิกๆพุ่นแล้วบ่
บอกมีแนวงาน
แต่เขาสิกลับมาหรือบ่กลับบุ
บุญบ่มีแนวงานเห็นบ่เบา
เนาะ
อืม
เจ้าเฮ็ดกินเด้อ
เอาเอาใส่ตู้เอาใส่แอบอันหน่อยไว้ก็ได้
อืม
พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า
สิอาศัยแอบไว้คันอยากแล้ว
อื่นกันได้ไปพัก
แม่น
ก็ไขกินอยู่
ผ่อน
อืม
ตู้
เอาเอาขึ้นขาย
เพราะว่าเราเอาไว้นอกบ่ได้มันสิสมแห้ง
ได้เลย
มันยังหลายอยู่มัน
อ้าวพระเจ้าเสียจะได้เสนอ
ใจเลย
ต้องกินหลายมื้อว่าซั่นซะ
ซื้อ
ใจเลย
เอาฉันซื้อช่วยยี่สิบห้า
ขอบขอบ
หรือว่าอันแม่ก็ให้แต่ก็
พันนะคะ
ขอบใจ
ให้ว่าซุกไปขาย
ไม่เป็นไรค่ะช่วยกันคนบ้านใกล้เฮือนเคียง
ขายได้หลายแสนได้นี่
ไอ้คุณก็ไปนั่งช่วยบุญได้
โอ้ยไผสิซื้ออยู่บ้านนอกขอกนา
เรื่องวัดเพิ่งว่าสื่อเนาะ ขอบใจหลายๆ
คน
เขาเฮ็ดเบิดเนาะ
บ้านนอกคือหมู่เฮานี่ไผก็เฮ็ด
กำไร ใส่กรอกมันกับ
อืม เอา
เอา
เพื่อนไทยเนาะ
ปัญหาของเฮาแสบเด้เขาอยากซื้อของเฮา
เขาแบบว่า ต้องเฮ็ดแดงเฮ็ดง่ายกินทุกมื้อ
เนาะ เออ
หากินแบบมากินซื้อของมาไว้
ไปเกี่ยวดีมันเกี่ยว
เนาะ
เฮ็ด
ทอดทอดกระแสเบอร์ละวัน
ก็แบบแต่งผ้าขาวว่าซั่นซะ
บัดนี้ เออ
สาวป้า
เนาะแม่เนาะ
คืออยู่ในเมืองหายังว่า
มาเด้อส่ง กระสอบไปซื้อ
บ่มีแล้วก็เออออกมาแล้วไปเห็นโอ้ยอยากเด้
เลิกด้านนะ อืม
เออส่งหอด
ส้มผักขายหยังก็
บ่นี่บ่
แม่นอยู่ในเมืองหันมีแต่ซื้อกับซื้อ
หรือว่า ลา
ไป
ส่วนน้อยดอกเขาสิเฮ็ดกินนะ
อืม อยู่คนบ้านนอกก็ส่ำนี้
อืม
อยากเห็นแทนคนเดียว
แหละ
แม่น
เฮ็ดไปกินไป
เฮ็ดย่ายคนในบ้านนี่ได้อพี่น้องสีถุงพอดีเด้อพี่น้องโอ้ย ถุงละสามสิบพันพี่น้อง สนใจติดต่อมาได้ สามสิบพันนี่ก็กินได้มื้อเกือบได้นี่
แซ่บดี
ปิดคลิปก่อน
อืม
นี่มี เอฟ ซี เบิ่งคลิปของอยู่อ่านี่เขาเบิ่งจดสูตร สูตรใส่กรอก
วะ ก็จะได้คอมเมนต์
เอ๊ะแม่เราอยากได้สูตรใส่กรอก
เออ
ฉันจดสูตรไส้กรอกมีคลิปของอาบ่คะ
ตัวนี้ให้ให้อีกเอาใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นไว้
พี่น้องตอนนี้เขาก็มาใส่กรอกสวยด้วยวันเดียวแล้วเนาะเขาก็สิไปเพื่อนไอรอนต่อพี่น้อง
ประมาณ
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ บ๊ายบายปูป้าใส่กรอกเลยวันพี่น้อง แบบ สุดเด้อ สุดลาวตากผาเด้อ
พอตากให้ได้ได้เนาะมันยังบ่อยากเบิดนะแม่เนาะ ลายแห้งอีดีได้กับซ้ำกับเข่ง ผัก
อีตีบแอดไปแล้วว่าตีบไปได้
ผักซ้ำกับเข่ง
เออเออเออคุยกันแล้ว
กะเข่งใหญ่ๆเลยพี่น้อง
แอดเทนนะบ่
เออ
อืมพอแล้วแม่ ลายปก อ่า จะทงหยาดๆทั้งนั้นเลย อืมตัวนี้ยัดแห้งดิแม่
อยากแห้ง
ตัวนี้ลายแห้งถือทงนี่โซฟี่ได้นี่
เนี่ยเฮ้ยนะ มานี่ นี่ไหม
ใช่ถุงไหนเลย
เอา นี่สั
อืม
เอาเมื่อให้บักดอนนะเอาจากถุงสองถุง
อืมใส่กระเทียมเนาะ
ใส่กระปุกไว้
ทำกินเนาะใส่กระปุกไว้ตัวนี้เราใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
เออย่างอีปลาเนาะ
อืม สามบาท
ปลา
ยังอยู่หลายทงเติบได้นี่
ที่จะปาจะมีบ่กิน
เออ เพิ่นตักไปให้
ตักไปให้เขาคันเขาบ่กินก็ไปตักเอา
อืม เออกระเพาะอีเพชรแท้ๆได้นี่
ตักอันใดตักเองก็มัน
อืม
เพราะว่า ตักออกอันนั้น
นี่พี่น้อง ทงมักใหญ่เด้อ
แซ่บๆเนาะ สมพัก
กินกับปิ้งปลาเนาะปิ้งปลาปิ้งเขียด ปันคือว่าอยู่
เอา น้องป้า แล้วมันสิโอ้
อืม
อืมไปให้เขาอืม
อยากเลย เดี๋ยว น้องป้าเก็บซอยได้นี่ เพิ่นล้างเพิ่นหั่นซอยได้นี่ ตายคนเติบ
ปลา
หกถุงเลยพี่น้องป้า หกถุงจุกๆเลยถุงละโล เกือบโลแล้วได้นี่ ถุงบักใหญ่บักใหญ่
มันได้เลย
เนาะ
อืม
ตามกระเข่ง บ่ให้ได้ได้ปานนี้บ่ยากดอก ขนาดตักอันแบ่งไป
เนี่ยมักได้ได้อืม
จะถ้วยแต่สองถ้วยเนาะ
อืม
แบ่งไปสองถ้วยได้ได้นี่ สิต้องออกก่อน แบ่งสองถ้วยยังเหลือส่ำนี้ถือว่าได้เติบเด้อพี่น้อง
ได้ เอาเบิดน้ำบ่
บ่ส่วนเดียวส่วนน้อยเดียวนะ
ตั้งแซ่บก็ผักกาดตดอีเนาะผักกาดอันนี้เนาะ
บ่ อืม
อืม
แล้วก็อันนี้แค่
ส่วนเพียง
ไอชุบแซ่บอีหลีแซ่บผักกาดตด
ฟ้ากระติกไป
แซ่บบ่
จิ้มแม่เลย
เอาว่าบ่แซ่บมาว่ะ
ให้เบา
อ่าใครว่าบ่แซ่บอีหน่อยบ่ว่ามัน
ชิมไหม
มาสิเบิ่งตัวนั้นมันเอาออกจากกันมันดอกเสียเอามันบ่
ไป ไปไปเก็บไปจับแล้วไปสั่ง
ตัวนั้นครับบ่
เป็นเออ
โอ้มันบ่เป็นบ่
แมงวันมันตอมบ่
เออมันเป็นแมงบ่มันมันแบบว่ามันบ่ได้สูตรของเฮาหั่นเด้เฮาเอาออกจากอันนั้น
มัน มันจาง
น้ำมันเออมันจาง
อืมแซ่บแซ่บ
อันนี้มันอยู่ในนี่มันก็เข้มข้นแต่ว่า
มันต้องเฮ็ดนัว
อืม
แม่น
ก็แต่
แซ่บที่เหลือที่เหลือ
คันบ่มีของข่อยครึ่งไว้อันนั้นบูดอีกได้อหาสุ
เบิ่ง แม่นสบาย
เออเพราะว่าสมหาเราต้องเฮ็ดนัวไว้ก่อน
อืม
อากาศมันร้อน
เฮ็ดสูตรเจ้าเนาะคักกว่าเนาะ
อากาศมันร้อนเราต้องเฮ็ดนัวถ้าอากาศหนาวเราต้องเฮ็ดจาง
อืมอืมเอา
ใช้สิเนี่ยชิ้นหนึ่ง
มันขันบ่ได้ ที่ไหนดีที่เอาที่ไหนนะ
โอ้ยแต่มันอยากสิบ่า
แซ่บบ่ เอามาสิแบ่งมาให้บักดอนได้นี่
ของมาเด็กของแสบแสบแสบอยู่ว่าอยากซีมจะได้
เออนั่นแหละก็แซ่เอาเอาอยากสิมันจะแท้ อืมดุดานบ่นี่เอาพ่อบ่
อีกอีก อ่ะอ่ะชิมอีกอ่ะ
กิน ของข่อยบอกอยู่ว่าเอาได้ได้จะว่าบ่เอาได้บางในตีนี่เมื่อยจักแบบนี้
เออหน่อยแล้วก็อยู่ขั้นอยู่
จักโมง
เออจะลองเอาสูตร
เนื้อหา
เอาไปให้บักรอนน้ำเอาไปให้อีปลาอีแปรหมู่นั่น
อืม
ใช่นี่คือสุก
คอยมากสมพักขึ้นแนวนี่จ้ะ
บ่
จ้ะ
เอาเอาย่างมาให้ในสุก
เอายางมาเนี่ยสุกอยู่ใน
ยังใช่
อยู่ในกระตา
อยู่อันนี้นะ
ตาบอนแบน
แถวโต๊ะ
เฮ็ดแล้วบ่เผ็ดโอ้ก็ไปเต้
มันต้องเฮ็ดสูตร
โอ้พี่มันกินมาแต่ซีเปจะได้
นัวไปก่อนหนาหนาแรงอากาศมันร้อนมันสิสมไว
อันตะมวนแล้วฉันนำดู
ถ้าหน้าฝนเราต้องเฮ็ดจางไว้เพราะว่ามัน
อืม
ฉันนำดูไลฟ์สด
อากาศหนาวมันยากสมเด้
อย่า
ของคุณทั้งคืน
อันนี้ก็ แม่ย่าอันนั้นแม่ของพ่อน้องรัตเราบอก
เรามาสามโมงเราไหน
อืม
แล้วจนอันนั้นเราจนมึงเบิ่งที่ความแบบสำคัญเราจนลุกมาเบิ่งไหลสดไอ้สุด
เราเฮ็ดขายเรา เราเฮ็ดขายแล้วเราเฮ็ด
ใช่
ไอ้พี่พี่บุญเออไอ้บุญแซ
สมหมูสมผักสม
ไอ้บุญอยู่บ่
นมาว่าเราตื่นมาเบิ่งไหลสดเจ้าตอนสามโมง
ปลา เราเฮ็ดขายเลยเป็นมา
นั่นบ่
เออ
นำเรา
สามโมงคือเราแล้วนี่
แล้วก็คันส้มป้านี่คันด่างเลือดป้าออกบ่เบิดก็มันก็เน่า คันขันบ่เป็นอีกมันก็เน่า
แม่น
ขันยากที่สุดก็คือสมปลา
เราอยากมึงเห็นเราทุกคนเรา
มันมีกาง มันปักมือ
ญาติกูเห็นพี่สังเลย
ขันง่ายที่สุดก็คือสมผัก
แม่ไปหรอ
เพิ่นบอกกู
สมผักสู้เลยง่ายกว่าหมู่
แล้วบอกแต่แล้วเปิ้ลบอกเหรอ
เปิดแล้ว
เออ
มันแบบอันนี้
เขาแคปไปให้เราเบิ่งเพจ
เรียกเก่าพอดี อีบาอาจจะพอแล้วกูว่า
เดี๋ยวพวกนี้
กูบ่มีเฟซแล้ว
ปาติโต
นี่ก็โต๊ะอีอาโอ้
สิบ่เป็นสิบธงแล้วบ่นี่
ไอ้โต๊ะ
ถ่ายขีดเนี่ย
น้องเอ้ย
โต๊ะไทยเทียบเจ้า เบายอกอีอาแล้วพี่น้อง
เห็นอันเอฟซี
โต๊ะน้อง
เอฟ ซี เขาถามหาอยู่แล้วแต่ว่าอัน สาวตีบสาวอ้าคืองามแท้ว่าซั่น
ขอบคุณหลายๆเด้อเอฟซีเวลา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาบ้านต่างๆนี้
กูกูเอาไปอีพอแม่ปี
เป็นแบบสาวงามของบ้านต่างๆเลยใช่ปะ
อ่าอ่าปีกินแล้วแล้วขอซีนี้เลยมันจะไปใช้เลยไปบ้านไอรวันก่อนปีกับพ่อกินบ่ได้บ่พ่อมาเป็นไงบ่บ่บ่ปีกินได้ก่อน กูไม่ได้เขาแรกไตรมือเลยอ่ะ
เป็นไงอีกทุ่งหนึ่ง
ใช้พ่อมึงบ่ปิ้งกินเองแม่มึงบ่ได้ปิ้งให้กิน
แม่ก็อยู่หันแหน่เขาบอกเขาเราปีกเราอยู่
สองสี่หกแปดเก้า
บอยแก้วหันปี
สมพักแสบหิ้วเขาด้วยมันเมื่อกี้เขาก็นะกันบอกเพื่อนไปไง
เอา เออนี่เด้มัดเดี๋ยวนี่ก็สิไปเดี๋ยวนี้
เมื่อคืนเลยกับปิ้งปลากินไว้แล้วก็แรงไปสอน
เด้อหิวเขาเด้อกูก็หิวคือกัน
ไปแล้วตำแตง
ทงนี่บ่เต็มบันไดพี่น้องเศร้าหาพัน
หิวก็เอาไปกินตีนี่
เออ
อือก็ได้
อืมแต่ยาสิกินเบิดบ่
อันนี้พอดีหนึ่งนี่
เดี๋ยวนี้กินเขามือละค่ะ ตอนเช้าอยากกินตอนตอนเช้าสองหมูวันเดียว
ที่แม่เป็นตื่นจะเบิกขากูเบื่อ
เอาเอาไปอยากได้ของได้ก็เอาไปเอาให้ปลาในท้องหนึ่งเพื่อนที่ท้องหนึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้
ได้กินอยากหิวก็กิน
มันก็สั่งมัน
เอาสิกินเอาได้อีกเป็นหยังบ่
เอาไว้ตู้เย็น
พี่เอาอยู่บ่หน่อยถุง
เอาไว้ตู้เย็นให้ไอ้ซุปแห้งมากเอา
เก็บเด้
อ่ะมาใส่
ไว้อีบอก
บักซุปก็เรียกมากิน
เอาไว้ตู้เย็น
จะเอาไว้อีบอก
ปลาให้
นี่แหละก็ใจทงนี่แหละเขาตู้เย็น
ปลาซุปคนกินผู้เดียว
เอามาเบิ่งให้พี่ซีจังหน่อย
ก็แบ่งกันแล้วก็แบ่งไว้กิน
พอดีเลยเอาใส่ถ้วยไว้แม่เอ้ย
ขั้นไม่ก็ได้นะจุเฮาน่ะมันยังอยู่
อืม เดี๋ยวสิ
พักเต็มอยู่
จะต้องเข้าไปเบิ่งอันนั้น
คันไม่ก็อยากตอนนี้
ป้าท้องละ
สูตรได้
เออ
ถ้วย
ตอนตอน
บ่ยากดอก
น้อยเออละ
เขาเฮ็ดจะบ่ได้เบิ่งข่อยฮะ
ท้องละสิบสิบห้าเนาะ
เออเป็น
ป้
พอดี
เป็นแล้วเป็นแล้ว
าสิบห้าก็ได้เลยนี่เฮ้ย
เจ้าบ่
สามสิบพันคุณได้อยู่อันนั้นดาวเรืองค่ะสามสิบพันคุณได้นี่
บ่ ผมสื่อกินเนาะ <laughs> ข้าเจ้าสิพ่อ
เอาไปขายได้เนาะ
อืม
ฝากอีหน่อยไปขาย
สุกแล้ว
แป้งคายก็ไหลประมาณ
เอาอันนั้นมากินเด้อใจละพ่อมึงบ่กินบ่
สามถุงในถุงหนึ่งเพราะว่าอีเมลแล้วหยัดหยัดหยัดมาเบิด
แต่ว่า แต่เช้าก็ว่าสูตรนี้
บ่ทันได้อยากดอกเอา
บัดนี้
แซ่บอีดีดอก
แกงเผ็ด
บัดนี้ข้อยสิดก
เพราะว่าแซ่บกูสูตรตอนนั้นบ่เออเพิ่นว่า
ดกมากเลยก็อันนี้
ได้
เออ
สิบถุงพี่น้อง
ตายกูรักแซ่บ
โอ้ย
เดี๋ยว เฮาสิเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ในตัวของเฮาเนาะแล้วก็สิเอาไปให้ซาป้ากับไผก่อนแม่
แซ่บแต่ว่า
ซาปี้
เช้าปีใหม่
เออซาป้ากับซาปีใหม่เนาะ ไป
แล้วก็ไปให้บักดอน
เวลาเช็ดจะได้ต่อ
สิเอาไปเข้าตู้เย็นไว้พี่น้อ้ง
โอ ใส่เข้าตู้เย็นไว้
โตอัน สองถุงอันนี้เฮาสิไปให้ซาป้ากับซาปีใหม่เนาะ
โอ้
เดี๋ยวนี้เฮาก็จะเอาเข้าตู้เย็นไว้เพราะว่ามื้ออื่นเฮาเมื่อเซ่
อืม อ๋อ
จึงสิเอามานำพี่น้อง
แล้วก็เอาไอรอนทงหนึ่งบ่
ที่จริงนะ เออเออไอดอนสองถุงคนนี้เฮ้ย
สองบ่
ไอดอนสองถุงนี่อะ
อืม
อ้าวพี่น้อง
อ่าพี่น้องเอ้ยด้วย
เอาคืน มันหนักแต่นี่
เออ
อ้าว ได้อยู่สิบโลแต่ ไปเข้าตู้เย็นก็พี่น้อง สอง สองสี่หกหนึ่งหกถุง กระเดือยบาซุก
อืม
สองถุงพี่น้อง
อืม
หายไปแจ้งเตือนให้เพิ่นนอนเลย
<laughs>
ของเพิ่นมาจ้ะ
พอดีเด้
เพิ่นว่าเพิ่นสิลองอันขันใหม่เพิ่นสิเขาไปเบิ่งสูตร
อืม สูตรเพิ่นเอง
เพราะว่าผักโตของข่อยหาเขาใส่ซองเกลือเออเกลือซองกำมือน้อยๆมือน้อยๆแล้วก็ใส่เป็นนัวหนึ่งกำมือ
บ่น้อยแล้วเพราะว่า อืม
เต็มเลย
อิหยังฮะ
อันนี้คือไปผุนนับบ่ยำสลัดเมื่อคืน
โอ้
พอเอาผักตัวมันเดือได้สาวใส่มันก็เลยเดือ
โอ้
พอเสียได้นะ
เอาไว้เขากินเลยปลาไว้ก็อันนั้น มันสิขายเครื่องซ้ำ
นี่ล่ะ สลัดเฮ็ดอิหยังก็แซ่บได้ก็ว่า
อืม
ยกเว้นอันอันคำแซงผู้เดียวแต่บ่ได้ยอง
ย่องแต่ว่าคืนนี่เรื่องไอ้สองเขาเตี้ย
เรื่อง บ่ บ่เพิ่นยองบ่
หาเห็ดไอ้รัดโอ้ยสมมุติจังมาแซ่บเออ
เพิ่นกินยำสลัดบ่ บ่
กินแต่ว่า
ก็เฮ็ดอยู่บ้านเขากินผู้เดียวแล้วแต่บ่ได้กินน้ำข่อยใด
แซ่บ คันซะน้อยเฮ็ดนี่บ่แซ่บเพิ่นว่า ไอ้ซีก็บ่แซ่บซะน้อยเฮ็ดจังแซ่บเพิ่นก็ย่องกัน
เพิ่นเยอะกันเด้
เออ
ปกติกินข้าวนำกันมีแต่ติเข้มบ่เข้มก็จ้าง
อื ม
บ่ได้เคยแบบว่าย่องมีแต่
อืม
บอกให้ย่องยังย่อง
อื
ก็สิประมาณนี้พี่น้อง พี่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี น้องรัตน์เออขอบใจเด้อ
เอ้ย วันนี้อันคันเองเลยยายเองอีกแล้วฮะเออ้
บอก โอ จักไหนจักพุงเนี่ย
คันบอดรวมตักใส่ถ้วยสองถ้วยพูนๆตักไปแล้วได้สิบสองถุง
โอ
ถุง้ ถุงเต็มๆอีกแล้วฮะอีแม่เราตักนะ
ขอบใจน้องรัตน์เนาะขันสมพักเลยเอามาฝากพี่น้องพักที่สวนมาซุกนี่แต่ว่า
ตั กแม่ แม่น
ป้าดข่อยมากมากินสมพักอันนี้
ขันกับบาวซุก บ่
เออสมพักกาด
ซิมเบิงเด้อซิมเบิงแต่ก็
กินได้แล้ววะนี่
ได้แล้ว
ได้แล้ววะนี่
ได้แล้วแกะเลย
ขันทุ่งมาได้
ขันมื้อวานนี่
โอ้
แกะเบิงเลยแล้วก็ซิมเลยพี่น้อง
ซีมให้พี่น้องมึงเลยเนาะ
เออเอ้ยดีใจเด้อันหมู่บอกหมู่หยอกว่าแซ่บว่า
<laughs> ว่าท่านได้กินซ้ำ
เอาเอาเอาถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถ้าซิมก่อนซะจังสิไปซะ
เออถามมึงซีมก่อนมีตัดกับตัวนี้มาก่อนดอก
จ้า
พี่น้องคอยมักสมพักกาด
เอาตามความจริงเด้อ
เอาแบบบ่อวยเนาะ
เออเอาแบบว่าอวย
เอาแบบเรียวๆเด้อเด้อพี่น้องบ่อวย
เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียว
อืมขันท้ายซะ
เอา เปิดหารรถจ้าขายจ้าว่าซั่น เปิดหารเป็นรถจ้า
เปิดหานขายเจ๊งแน่นอน หยอกหยอกพี่น้องถ้าเปิดหานขายกะขายได้ได้นี่แซ่บ
บ่
แซ่บพี่น้องได้มาตรฐานทั่วไปที่เขาขายนั่นแหละ
แซ่บบ่ เอ อ
แต่ว่าต้องป้าไปอีกหนึ่งคืนเนาะ
หนึ่งคืนก็ได้ผู้ใดมักสมข่อยก็ยังอยากป้าไว้ได้
แม่น ขอยว่าไปไว้อีกหนึ่งคืน
เออแสดงว่าจะมักสมคือข่อย
แม่นคอยมักเป็นคนที่มักสมแน่จังหน่อย
แม่นแต่บาวซุกเพิ่นมักจำนี่เพิ่นว่า
โอ้ขอบใจเด้
เพิ่นก็เลยเอาเข้าตู้เย็นเด้อถ้ากินฝีมือบาวซุกเด้อเพิ่นสิเฮ็ดอีกเด้อ
อ อ๋อ
เออ
บอกได้เลยว่ายากสิได้กินฝีมือมันหา
ว่า บ่
อืม
เพิ่นขี้ถี่บ่หรือว่าจั่งใด
บ่แม่นมันมันแบบมันบ่ค่อยเฮ็ดกิน
เอ
บางซุกคนสิเฮ็ดอยู่พี่น้องเฮ็ดได้เวลาถ่ายคลิป
อ บ่
เออ
บาวซุกนี่บ่ดีเด้อพี่น้อง
เฮ็ดแต่เวลาถ่ายคลิปถ้าว่าถ่ายคลิปก็คือบ่เฮ็ด
เออ โอ้ขอบใจเด้
ขอบใจคือกันเด้อขอบใจน้องรัต
อนี่ โทรมาเสียเอ้ยดีใจเด้อ ไปก่อนวันนี้
โอเค
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ เดี๋ยวสมพักเนาะบาวซุกต้องมีขันอีกถ้าทุกคนไปติดตามในคลิปบาวซุกคนสิขันสมพักว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง
อืม อืม แม่น เรียนสูตรไอ้รัตเนาะ
บ๊ายบา ย